สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเด็กจิ๋วมีของจะมานำเสนออีกแล้วนะคะ นั่นมันก็คือ เรือเจ็ตสกีนะคะนี่นะคะ เสียงปรบมือต้อนรับเคมูลค่ะ
เดี๋ยวแคมูลมาช่วยแกะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
แคมูลไม่อยากลงไปในบ่อบอลต้องลงไหมคะเนี่ย
แล้วแต่ค่ะไม่ต้องมาค่ะกล่องค่ะก็เขาบอกว่าจะเป็นเรือเจ็ตสกีแบบนี้นะคะเล่นในสระว่ายน้ำค่ะ
ขี่แบบนี้ ยี่ห้ออินเทค ซื้อมาราคาเท่าไหร่คะป๊าป๊า
จำไม่ได้ค่ะ
ไม่เกินร้อยมั้งคะ
โอ้ยไม่ใช่เกินค่ะประมาณ
เอ้ยเกินสิคะ 300-400
300กว่าบาทคือไอเครื่องเล่นเป่าลมอ่ะถ้ามันเป็นยี่ห้ออินเทคจากที่ผ่านมานะคิดว่ามันคุณภาพดีพอสมควรเลยล่ะแต่ว่าในห้างก็มีขายแต่มันแพงกว่ามากอ่ะเราเลยต้องไปหาซื้อตามเว็บอ่ะ
ค่ะ ไป
แต่ละเว็บก็ราคาไม่เท่ากันอีกนะป๊าป๊าหาตั้งหลายเว็บใช่ไหมคะแล้วก็ดูเปรียบเทียบเว็บที
ราคาเป็นแบบว่าต่างกัน
่ถูกที่สุด
เคมูลค่ะ
เท่าตัวเลยค่ะ
ใช่บางเว็บแบบเป็นพันนะ
เคมูลค่ะ
แล้วแต่ฮะ
มีหลายเว็บด้วยเหรอคะที่คิดว่ามีแค่เว็บเดียว
มีเยอะเลยค่ะมีหลายร้านเดี๋ยวแม่ไปหากรรไกรมาตัดก่อนนะคะ คือทุกครั้งที่เราแกะพวกของเล่นเป่าลมออกจากกล่องนะคะเอาพับมาเรียบร้อยสวยงามใช่ไหมคะ แล้วพอเราเอาอารมณ์ออกแล้วจะเก็บนะคะไม่สามารถกลับใส่กล่องได้แล้วทุกทีเลยเนาะมันจะใหญ่กว่ากล่องทุกทีเลยเนี่ยดูดิเขาพับมันซะดีเลย
ก็กลางเลยนะคะ
ไหนกลางซีใหญ่ไหมคะ
โหก็พอสมควรนะคะ
ก็เหมือนจะใหญ่เนาะ อย่างนี้แม่ขี่ได้ไหมเนี่ยวันนี้เราจะไปเล่นสงกรานต์กันเลยดีไหมคะ
แม่
เป่าเสร็จขี่เลย
อ้วนกว่าอันนี้อีกอะขอบอก
มันรับน้ำหนักได้เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวแม่ดูที่กล่องดูห้ามเด็กอายุ0-3เล่นคือให้เล่นตั้งแต่อายุ3ขวบขึ้นไปแต่มันไม่ได้บอกว่า ตึ๊ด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 
ไม่เป็นไรค่ะเคมูลเป่าเลยดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะมันไม่บอกอ่ะก็คือถ้าขึ้นไปขี่แล้วจมก็แปลว่าหนักเกิน <laughs> อ่ะเสียบปลั๊กค่ะเสียบปลั๊กเดี๋ยวแป๊บนึง
แต่เด็กจิ๋วว่าป๊าป๊าได้แต่แคมูลไม่ได้เพราะว่าแคมูลอ้วนแต่ป๊าป๊าผอม
โอ้ ย ป๊าป๊าอ้วนกว่าแม่นะคะ
ไม่จริง ป๊า
ปลั๊กอยู่ไหนอ่ะ
แคมูลมาเด็กจิ๋วจัดการเองเด็กจิ๋วจัดการเป็นโอ้
อ่ะ ได้เอาหัวหลุดเลยอ่ะเสียบเข้าไปก่อนอ่ะเดี๋ยวหาไอ้นี่มันก่อนจุก
ย อีกส่วนหนึ่งค่ะแคมูล
อุ้ยร่วง
ตรงนี้มันจะมีอีกส่วนหนึ่งนะคะ
ค่ะค่ะอันนั้นเป็นส่วนบนใช่ไหม
เย้ขอบคุณค่ะแคม
โอเค
ู
อ้าวเรียบร้อยเดี๋ยวไปขี่ตรงนู้นเดี๋ยว
โอ้ย
ดึงไปก่อนดึงไปก่อน โอ้มันก็น่ารักแล้วน่าเล่นจังเลยอ่ะ
โอ้ยป้าชอบป้าชอบโอ้ยขนาดกำลังพอดีสำหรับเด็กจิ๋วแล้วค่ะ
โหทำไม
ป้าว่าเจ้าจำปีตัวใหญ่ไปนะอันนี้กำลังพอดี
โหอันนี้ดีเลยแล้วมันเหมือนกับมันน่าจะไม่คว่ำเพราะมันเป็นแพรๆหน่อยเนอะ
ซ้อนได้ด้วยแคมูลไม่ซ้อนแล้วค่ะ
โอ้ไม่มีที่แล้วก็
ได้แคมูล
<laughs> มันติดก้นตอน
แล้วไปกันนะคะกับเจ็ตสกีสองหูค่ะ
ตั้งชื่อว่าสองหูแล้วฮะ
สองหู
จริงเหรอ
แล้วก็บินได้ค่ะฟรีเจ็ตสกีสองหูบินได้ค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวไปเจอกันที่บัตรลมค่ะ
ชื่อประหลาด ไปเล่นที่รัฐดาลง
แล้วจะสูบขึ้นมาทำไมตอนนี้คะ
ไปกันเลย บินไปเลย
สูบโชว์
เดี๋ยวเด็กจิ๋วทำไมไม่สูบที่วัดอารมณ์นะแคมูล
เขาสูบโชว์ก่อน test ว่ารั่วไหมแล้วเดี๋ยวก็ค่อยพับแล้ว
โอเคไปกันเลยเจ็ตสกีสองหูมีปีก